ก็เจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน เจ้ากรรมนายเวรที่แท้จริงคือใครญาติโยม เจ้ากรรมนายเวรที่แท้จริงมันก็คือ ตัวเรานั่นเองโยมนะ ตัวเราเนี่ยเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราเอง เราเนี่ยเป็นคนมีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมของเราเอง เราทำกรรมดีมันก็เป็นผลดี เราทำกรรมชั่วมันก็เป็นผลชั่ว การกระทำของเรานะ มันเป็นผลให้เกิดกับชีวิตของเรา เราทำสิ่งใดเราก็ต้องได้สิ่งนั้น เราปล่อยจิตใจให้ไหลไปตามความโลภก็ดี ความโกรธก็ดี ความหลงก็ดี จิตใจไหลไปตามกิเลสก็ดี นี่แหละเจ้ากรรมนายเวรแท้ๆเลย ตัวกิเลสแท้ๆนี่ก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราที่แท้เลยนะ เพราะอะไร เพราะเรานั้นเป็นผู้ก่อเวรขึ้นมาเอง ดังนั้นแล้วให้เราเห็นให้ชัด เมื่อเราเห็นชัดแล้ว โอ้ไอ้เจ้าตัวกิเลสนี้มันเป็นตัวที่ทำให้เรานั้น กลายเป็นเจ้ากรรมนายเวร เป็นผู้ก่อเวร เป็นผู้สร้างเวรขึ้นมาในแต่ละชีวิต ในแต่ละภพ ในแต่ละชาติ ดังนั้นแล้วเราจะต้องมาพัฒนาตรงนี้ พัฒนาจิตใจของเราให้มันดี ไม่สร้างเวร ไม่สร้างกรรมชั่วขึ้นมา แต่สร้างแต่กรรมดีขวนขวายแต่การสร้างกรรมดีขึ้นมาในชีวิตนะ หรือกรรมชั่วเดิมที่เคยทำไว้แล้วทำให้เขานั้นเกิดอาฆาตพยาบาทกับเราก็ดี โกรธเราก็ดี ใดๆก็ดี แต่เรานั้นจะต้องไม่ผูกโกรธตอบ เราจะดำเนินชีวิตด้วยการแผ่เมตตาให้กับเขาไปนะ แล้วก็เลี่ยงกับการดำเนินชีวิตที่จะต้องไปกระทบกระทั่งกันในการดำเนินชีวิตต่อไปนะ ไม่ไปผูกอาฆาตพยาบาทใคร ดำเนินชีวิตให้มีสติ ให้มีกำลังสมาธิ ให้มีกำลังปัญญาให้ดีต่อไป และพัฒนาใจเตือนตนสอนใจเรานะ ควบคุมใจให้ดี รู้ตัวให้ไว ปรับใจให้ทันในการดำเนินชีวิตนะ ว่าโอ้เรานี่มันโลภไปแล้วนะ โอ้เรานี่มันอยากไปแล้วนะ อยากจะได้ของคนอื่นจนเกินไปแล้วนะ เออ เราอยากจะไปถึงเบียดเบียนคนอื่นแล้วนะ นี่มันต้องควบคุมตรงนี้ เมื่อมันควบคุมใจให้ดีตรงนี้ เราก็ไม่กลายเป็นผู้ที่ก่อเวร เราก็ไม่กลายเป็นเจ้ากรรมนายเวร นะ ดังนั้นตรงนี้เลยนะญาติโยมนะ ถ้าเราฝึกควบคุมจิตใจ แล้วทำจิตใจให้ดีในแต่ละภพในแต่ละชาติได้แล้วก็ เจ้ากรรมนายเวรที่แท้จริง มันจะได้ลดกำลังผลที่มันทำให้ทุกข์ใจต่อไป ถ้าตัวเราทำตัวเราให้ดี ชีวิตมันก็ดี แต่ถ้าเกิดตัวเรานั้นไม่ยับยั้งชั่งใจ ไม่เบรก ไม่ควบคุมอะไรในชีวิต ผลเสียมันก็จะกลับมาในชีวิต ดังเช่นการทำสมาธิ ถ้าทำสมาธิก็จะเกิดแต่ผลดีในชีวิต เพราะเรานั้นได้พัฒนาจิต แล้วเรามีสติในการประคับประคองดำเนินชีวิตได้อย่างดี ดังนั้นสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร